สวัสดีค่ะ ค่ะ ช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เรามาเรียนเรื่องการรับใช้กันนิดนึงนะคะ ให้เราเปิดไปดูในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ ฝ่ายท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์และต่างก็เป็นอวัยวะของพระกายนั้น และพระเจ้าได้ทรงโปรดตั้งบางคนไว้ในคริสตจักร คือหนึ่งอัครทูต สองผู้เผยพระวจนะ สามครูบาอาจารย์ และต่อจากนั้นก็มีผู้กระทำการอันเป็นอิทธิฤทธิ์ ผู้รักษาโรค ผู้อุปการะ ผู้ครอบครอง และผู้รู้ภาษาแปลกๆนะคะ ในข้อ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พระคัมภีร์บอกว่าท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์ และต่างก็เป็นอวัยวะในพระกายนั้นนะคะ พระคัมภีร์เนี่ยจะเปรียบเทียบร่างกายของเรานะคะ กับพระกายของพระคริสต์ว่าร่างกายของเราเนี่ยจะมีอวัยวะหลายส่วนนะคะ มีมือมีเท้ามีตามีขามีอะไรหมดเลยนะคะ พระกายของพระคริสต์ก็เช่นกันนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าถ้ามือจะบอกว่าเออฉันไม่ใช่ตา เพราะฉะนั้นฉันไม่ถือเป็นอวัยวะไม่เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนี้ไม่ได้นะคะ ยังเป็นอวัยวะและเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนี้ หรือว่าเอ่อตาจะไปบอกเท้าว่าเธอมันอยู่ต่ำ เธอต่ำต้อย เธอไม่มีค่าก็ไม่ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าพระเจ้ามองทุกอวัยวะนั้นสำคัญเสมอกันนะคะ และในพระกายของพระคริสต์เราทุกคนต่างก็เป็นอวัยวะของพระกายนั้นนะคะ พระเจ้าอยากให้ เราทุกคนรักกันนะคะ และเมื่อ อวัยวะหนึ่งเจ็บ อวัยวะอื่นก็เจ็บด้วย ถ้าอวัยวะหนึ่ง ได้รับเกียรติ อวัยวะอื่นก็ชื่นชมยินดีด้วยนะคะ ถ้าเราเคย ได้ยินหรือว่าจำได้นะคะ อาจารย์ชันชิตเคยยกตัวอย่างนะคะ นิ้วนางค่ะ เวลามีคนมาคุกเข่าใส่แหวนให้นะคะ แล้วเป็นยังไงเอ่ย เท้าจะกระดกค่ะ เท้าจะยินดีด้วย เพราะว่ามันคือทั้งกายของเราเลย มีคนมาโพรโพสเราใช่ไหมคะ เราจะดีใจอย่างนี้ค่ะ เท้าจะไม่ยกขึ้นมาแล้วกระทืบนิ้วค่ะ ว่าฉันหมั่นไส้แก ไม่มีนะคะ ถ้าคนหนึ่งชื่นชื่นใจ คนอื่นก็ชื่นใจด้วยนะคะ ในข้อที่ ยี่สิบแปด บอกว่า และพระเจ้าได้ทรงโปรดตั้งบางคนไว้ในคริสตจักรนะคะ ให้เป็นอัครทูต ให้เป็นผู้เผยพระวจนะนะคะ ครูบาอาจารย์ และต่อจากนั้นก็เป็นผู้กำ ผู้กระทำการอันเป็นอิทธิฤทธิ์ ผู้รักษาโรค ผู้อุปการะ ผู้ครอบครอง ผู้รู้ภาษาแปลกๆนะคะ อยากให้ดูคำว่าผู้อุปการะในที่นี้กันนะคะ ผู้อุปการะก็คือผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ ผู้ที่แบ่งเบาบรรเทานะ ผู้ที่ปรนนิบัติ ปรนนิบัตินะคะ ผู้สนับสนุน ผู้ดูแลหรือว่ามัคคนายกนี่เองนะคะพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ตั้งนะคะแสดงว่าทุกคนที่ไม่ได้ถูกเรียกมาให้เป็นอะไรเอ่ยอัครทูตผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐผู้เผยพระวจนะศิษยาภิบาลและอาจารย์ ก็ถูกตั้งให้เป็นผู้อุปการะหรือผู้ให้ความช่วยเหลือนั่นเองและพระเจ้าเป็น ผู้ตั้งนะคะเป็นผู้เรียกเรานะคะ บทบาทในการอุปการะนี้นะคะก็จะรวมถึงพนักงานต้อนรับนะคะมัคคนายกทีมนมัสการนะคะผู้ดูแลเครื่องเสียงคนจัดเก้าอี้นะคะคนถ่ายวิดีโอคนดูแลไลฟ์นะคะคนทำอาหารในคริสตจักรนะคะและทุกๆคนที่สนับสนุนงานของคริสตจักรและงานของพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้น ผู้อุปการะจึงเป็นพันธกิจที่ใหญ่ที่สุดในพระกายของพระคริสต์นะคะเป็นพันธกิจนะคะเรียกว่าพันธกิจช่วยเหลือ ดังนั้นงานรับใช้ที่เราทำกันอยู่นะคะ เป็นพันธกิจนะเป็นการทรงเรียกจากพระเจ้าและพระเจ้าทรงแต่งตั้งเราด้วยนะคะ เราไปดูตัวอย่างนะของคนตักอาหารทั้งเจ็ดกันนะคะเรื่องนี้จะอยู่ในกิจการบทที่หกนะคะ คนตักอาหารทั้งเจ็ดคืออะไรตอนนั้นนะคะพอสาวกมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะการแจกจ่ายอาหารเนี่ยก็ไม่ทั่วถึงนะคะคน ยิวที่เป็นเชื้อสายกรีกที่นับถือกรีกเขาก็ โวยวายว่าแม่บ้าแม่ไม้ของเขาเนี่ยได้อาหารได้ไม่ทั่วถึงอัครทูตก็ทำยังไงคะ จะให้อัครทูตมาช่วยตักอาหารก็ทำได้แต่จะดึงเวลาของอัครทูตไป แล้วก็ไม่ได้มาสนใจเวลาทำพันธกิจที่พระเจ้าเนี่ยมอบหมายให้อัครทูตทำถูกไหมคะก็เลยตั้งคนทั้งเจ็ดคนขึ้นมานะคะให้มาช่วยตักอาหารนะคะเพราะฉะนั้นผู้อุปการะหรือผู้ช่วยเหลือก็คือผู้ที่มาปรนนิบัติพี่น้องมาช่วยเหลือพี่น้องมาตักอาหารมาช่วยบริการพี่น้องนั่นเองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพระวจนะของพระเจ้าก็จำเริญขึ้นมีคนรับรับเชื่อมากขึ้นนะคะ ในอพยพบทที่สิบเจ็ดก็ยังได้พูดถึงโมเสสคนสี่คนอยากให้จำไว้นะมีโมเสสโยชัว อาโรนและก็เฮอนะคะตอนนั้นเนี่ยชาวอามาเลกเนี่ยก็มาโจมตีอิสราเอลนะคะแล้วโมเสสบอกว่ายังไงโมเสสบอกโยชัวว่าพรุ่งนี้นะให้โยชัวเนี่ยพาคนออกไปรบ นะคะ และโมเสสจะขึ้นไปบนภูเขานะคะและโยชัวไม่คิดอะไรเลยพระคัมภีร์นะคะบอกไว้ในอพยพบทที่สิบเจ็ดข้อสิบบอกว่าโยชัวจึงออกไปสู้รบกับชาวอามาเลก ตามที่โมเสสสั่ง ตามที่ผู้นำสั่งนะคะแล้วโมเสสอาโรนและเฮอก็ขึ้นไปบนภูเขานะคะโมเสสก็ยกมือขึ้นเราทราบกันอยู่แล้วชูมือขึ้นตราบใดที่แขนของโมเสสยังสูงอยู่นะคะอิสราเอลชนะ พอเมื่อยปุ๊บแขนลดลงอามาเลกชนะ ทีนี้อาโรนกับเฮอทำยังไง อาโรนถึงแม้ว่าจะเป็นพี่ของโมเสสนะคะอาโรนกับเฮอไปเข็นก้อนหินมาค่ะให้โมเสสนั่ง และ ทั้งสองคนนะคะยกมือของโมเสสคนละข้าง ยกมือของผู้นำค่ะ นี่นะคะคือผู้รับใช้ของพระเจ้าอีกอย่างหนึ่งเช่นกันเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าผู้รับใช้ของพระเจ้าคือปรนนิบัติพี่น้องตักอาหารให้พี่น้องทีนี้ผู้รับใช้ของพระเจ้าทำอีกอย่างหนึ่งคือทำตามที่ผู้นำสั่งค่ะยกแขนของผู้นำค่ะทำในสิ่งที่พระเจ้าทรง มีนิมิตให้กับผู้นำทำทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเรา ไม่มีเวลารับใช้อ่ะหรือว่าฉันไม่เก่งพอฉัน ไม่กล้าฉันไม่มั่นใจฉันกลัว หรือบางคนอาจจะบอกว่า คนอื่นน่าจะทำดีกว่าฉันนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ทรงเรียกคนที่สมบูรณ์แบบนะพระเจ้าเรียกคนที่ ยอมเสียสละ มีความสัตย์ซื่อนะคะในสองโครินธ์บทที่สามข้อห้าบอกว่า ไม่ใช่ว่าเราเองมีความสามารถที่จะอ้างสิทธิ์ในสิ่งใดแต่ความสามารถของเรามาจากใครคะ มาจากพระเจ้าค่ะพระเจ้าไม่ได้มองคนที่ความสมบูรณ์แบบแต่มองที่หัวใจของคนว่าเราจะสัตย์ซื่อไหมเราจะยอมถวายตัวเราเองรับใช้ไหมนะคะ พระคัมภีร์บางตอนยังบอกเลยด้วยว่าพระเจ้าเลือกคนที่อ่อนแอเลือกคนที่ดูเหมือนไม่มีความสำคัญเลือกคนที่ดูเหมือนโง่ด้วยซ้ำให้ทำงานได้ ใช่ไหมคะดูเหมือนโง่จริงๆไม่โง่ถ้ามีพระเจ้าเรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะคะและในพระเจ้าก็ไม่ได้ประทานวิญญาณแห่งความกลัวให้กับเราแต่ให้ใจที่เปี่ยมด้วยฤทธิ์อำนาจนะคะความรักและการรู้จักบังคับตนเพราะฉะนั้น เราสามารถทำทุกสิ่งได้นะคะรวมถึงการรับใช้พระเจ้าด้วยนะคะโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังเรานี่เองนะคะ ให้เราเปลี่ยนจากการมองตัวเราเองว่าเรามีแค่ไหนเราทำได้แค่ไหนเราทำอะไรไม่ได้เป็นมองที่พระเจ้านะคะพระองค์จะไม่ถามว่า คุณมีอะไรหรือคุณทำอะไรได้นะคะพระองค์จะถามว่าคุณสัตย์ซื่อแค่ไหนนะคะ ในหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อสองบอกว่า ผู้ที่ได้รับมอบหมายนะคะรวมถึงผู้อุปการะที่เราพูดถึงไปแล้วด้วยนะคะต้องเป็นคนที่พิสูจน์แล้วว่าสัตย์ซื่อนะคะพระเจ้าจะมองหาคนที่สัตย์ซื่อมากกว่าคนที่เก่งหรือคนมีของประทานนะคะพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่สัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยก็จะสัตย์ซื่อในสิ่งที่ใหญ่ๆได้นะคะอยากจะยกตัวอย่างนะคะเนื่องจากครูแฟมไม่อยู่ตรงนี้ถือว่าครูแฟมอนุญาตให้เราพูดถึงครูแฟมได้นะคะ ครูแฟมเป็น นอกจากเราจะรู้แล้วว่าครูแฟมเป็นหนึ่งในทีมนมัสการแต่ครูแฟมยังเป็นครูที่คริสตจักรเด็กด้วยนะคะครูแฟมสอนเด็กวัยรุ่นนะคะแล้วก็ เมื่อใดที่คือคือในการสอนเด็กวัยรุ่นเนี่ยเราจะจะส่งบทเรียนให้ทุกสัปดาห์ให้คุณครูนะคะแต่ถ้า คราวไหนที่ถึงตาครูแฟ้มสอนแล้วส่งไปช้า มีการทวงนะคะ ส่งข้อความมาทวงครูครับขอบทเรียนด้วยแสดงว่าอะไรครูแฟ้มมีความสัตย์ซื่อดูตารางอยู่ว่าคราวนี้เราเป็นคนสอน แล้วรอแล้วรอเล่าพี่ก็ไม่ส่งมาสักทีทวงพี่ซะหน่อยนะพี่ไม่สัตย์ซื่อในการส่งบทเรียนแต่ครูแฟ้มสัตย์ซื่อครูแฟ้มเตรียมตัวนะคะเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวในงานรับใช้เป็นหนึ่งในความสัตย์ซื่อเหมือนกันนะคะจริงๆแล้วครูติ๊กนะคะครูติ๊กก็เป็นหนึ่งในผู้ที่สัตย์ซื่อมากๆเพียงแต่ว่าคริสตจักรเด็กเด็กเล็กเนี่ยเราไม่ต้องส่งบทบทเรียนให้นะคะจะมีบทเรียนอยู่ที่โบสถ์อยู่แล้วแล้วครูติ๊กก็เตรียมพร้อมเสมอนะคะในช่วงเวลาที่ครูติ๊กสอนและ ยัง standby ด้วยนะถ้าครูคนไหนป่วยมาไม่ได้ติดธุระ ครูติ๊กพร้อมเสียบค่ะ จริงๆเข้าไปสอนให้ได้เลยนะคะความสัตย์ซื่อของคุณครูของเราขออนุญาตอวยนะคะอวยครูคริสตจักรเด็กเพราะว่าเราก็ไม่กล้าพูดถึงงานรับใช้อื่นนะแต่คริสตจักรเด็กเนี่ยน่ารักมากแล้วคุณครูมีความสัตย์ซื่อกันมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้เราสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะจัดเก้าอี้ดูแลอะไรเล็กๆน้อยๆของโบสถ์นะคะเก็บถ้วยชามไปทิ้งนะคะเจอคนที่มาใหม่ก็เข้าไปสวัสดีเข้าไปยิ้มให้เขานะคะและพระเจ้าจะมอบหมายความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นให้กับเรานะคะ ในหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อที่สิบและสิบเอ็ดบอกว่าแต่ละคนควรรับใช้ผู้อื่นตามของประทานที่ได้รับมานะคะบริหารของประทานแห่งพระคุณของพระเจ้าในรูปแบบต่างๆที่ได้รับมาอย่างสัตย์ซื่อนะคะ ถ้าผู้ใดพูดก็พูดประหนึ่งเป็นผู้กล่าวพระดำรัสของพระเจ้าถ้าผู้ใดจะรับใช้ก็ควรทำตามกำลังที่พระเจ้าประทานนะคะเพื่อว่าในทุกสิ่งพระเจ้าจะได้รับการสรรเสริญโดยทางพระเยซูคริสต์ ขอพระเกียรติสิริและเดชานุภาพมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมนนะคะ ใครที่มีของประทานนะคะ ก็ใช้ของประทานบริหารของประทานที่พระเจ้าให้มาในรูปแบบต่างๆกันพระเจ้าเรียกเราให้รับใช้ในรูปแบบที่ต่างๆกันและพระเจ้าให้ของประทานหรือของขวัญและพระคุณมาด้วยในงานรับใช้ของเราให้เราใช้ของประทานของเราให้ดีที่สุด ให้เหมาะสมที่สุด ให้เต็มที่ที่สุดนะคะเพื่อว่า พระกายของพระองค์จะได้รับการเสริมสร้างไม่ว่าของประทานของเราจะเป็นอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นการสอนเด็กนะคะหรือว่าหนุนใจผู้อื่นหรือว่าถวายทรัพย์นะคะหรือว่าอธิษฐานทูลขออธิษฐานเพื่อผู้อื่นเพื่อพี่น้องเพื่อเอ่อผู้นำนะคะหรือว่าเป็นการร้องเพลงหรืออะไรนะคะใช้ของประทานของเราให้เต็มที่นะคะเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ตามจุดประสงค์ที่พระเจ้ามอบให้แต่ละคน นะคะและพระเจ้าจะได้รับการสรรเสริญด้วยนะคะให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะ พ่อขาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่ตกมาถึงพวกเราในวันนี้ลูกรู้แล้วว่าเราทุกคนมีงานที่จะสามารถรับใช้พระองค์ได้และพระองค์ทรงแต่งตั้งพวกเราไว้แล้วทรงเรียกเราไว้แล้วทรงประทานของประทานและพระคุณให้กับพวกเราที่จะสามารถทำงานรับใช้ของพระองค์ได้เราจะตั้งใจทำในสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกเราให้ทำเราขอถวายเกียรติพระสิ้นให้กับพระองค์แต่เพียงผู้เดียวในพระนามพระเยซูเอเมน